คุณเชื่อไหมครับว่า บางคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ผ่านความรักอย่างลึกซึ้งเป็นพิเศษ ถ้าคุณมีดาวจูโน่อยู่ในเรือนเจ็ดนี่คือตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดของดาวดวงนี้ เพราะมันอยู่ในบ้านของตัวเอง เรือนเจ็ดคือเรือนแห่งคู่ครอง พันธสัญญา และความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบชัดเจน จูโน่ในตำแหน่งนี้บอกว่า คุณคือราชาหรือราชินี แห่งเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง คุณไม่ได้มองความรักเป็นแค่เรื่องหวานๆโรแมนติก แต่คือพันธะทางจิตวิญญาณที่ต้องอุทิศทั้งแรงใจและเวลาให้เต็มที่ เจ้าชะตาที่มีจูโน่ในเรือนนี้จะรู้สึกเหมือนชีวิตไม่สมบูรณ์ ถ้ายังไม่มีใครเคียงข้าง คุณต้องการ partner ที่เท่าเทียม เข้าใจกัน และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงระยะยาวได้จริง ๆ หลายคนในตำแหน่งนี้จึงมักดึงดูดคู่ที่เป็น twin flame หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ มีจูโน่อยู่ในเรือนเจ็ดหรือเปล่า คุณรู้สึกเหมือนชีวิตจะพัฒนาไปอีกระดับเสมอ เมื่อมีใครสักคนอยู่ข้างๆไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ ชอบเรื่องดวงกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ